อย่างแรกเลยที่เพิ่งรู้ก็คือเขาไม่ได้เจ๊งจากการขายเกาลัดก่อนแล้วมาขายสาหร่ายต่อนะครับ ในระหว่างที่เขาขายเกาลัดอยู่เนี่ยเขาก็เอาสาหร่ายนะครับมาลองขายลองให้ชิมบ้างอะไรเงี้ยแล้วผลตอบรับมันดีนะครับดีจนขนาดที่ว่าขายไปเรื่อยๆเนี่ยยอดขายมันแซงตัวเกาลัดไปเลยนะฮะเขาก็เลยเห็นโอกาสตรงนี้ก็เลยตัดสินใจขายสาหร่ายนะครับ แต่ว่ามันก็มีช่วงตัดสินใจเนาะเพราะว่าตอนนั้นเกาลัดก็ยังมีรายได้ที่ดีอยู่ มันเป็นจุดที่ก่อนที่จะเข้าเซเว่นอ่ะมันต้องใช้เงินทุนเยอะก็เลยจำเป็นที่จะต้องทิ้งธุรกิจหนึ่งก็คือเกาลัดแล้วก็มาเลือกสาหร่ายนะอันนั้นก็เป็นการเสี่ยงอย่างหนึ่งแต่ว่าเป็นการเสี่ยงที่พอเห็นโอกาสแล้วนะครับไม่ได้แบบเสี่ยง 100% อย่างที่เราเห็นในหนังเถ้าแก่น้อยเนาะเอ้ยหนังชื่อว่าวัยรุ่นพันล้านแล้วก็เวลาออกสินค้าใหม่อ่ะอย่างธุรกิจเล็กๆอ่ะถ้าเรามั่นใจว่าสินค้าเราดีจริงๆแล้วเนี่ยวิธีการที่จะเข้าถึงลูกค้าได้ดีที่สุดอ่ะก็คือการ sampling นะฮะก็คือการให้สินค้าไปชิมแบบฟรีๆเลยถ้าเป็นเรื่องของอาหารเนาะหรือว่าถ้าเป็นอย่างอื่นก็นั่นแหละให้ทดลองใช้สิ่งนี้มันจะทำให้ลูกค้าได้สัมผัสกับตัวสินค้าจริงๆถ้ามันดีอยู่แล้วเนี่ยยังไงเขาก็ซื้อในช่วงที่เข้าเซเว่นแรกๆแล้วสินค้าเขาอยู่ shelf ล่างๆเนี่ยเขาก็อยากจัดชิมเหมือนกันแต่พอไปคุยกับเซเว่นแล้วมันต้องจัดให้ได้ทั้งหมด 3,000 สาขาซึ่งเงินทุนเขาไม่พอนะตอนนั้นนะครับแต่หลังจากนั้นก็ไปเจอสิ่งหนึ่งนะฮะก็คือการทำสายแขวนนะตอนนั้นก็จะมีโมเดลนะครับที่ซื้อสายแขวนกับเซเว่นอ่ะแล้วสินค้าเราจะไปถูกแขวนตามมุม shelf อะไรเงี้ยก็ทำให้เด่นขึ้นนั่นแหละพอไม่มีเงินทุนในการจัดชิมแต่ว่าแต่สายแขวนอ่ะมันก็ใช้ทุนน้อยกว่าก็เลยทำตรงนั้นแทนนะครับและผลลัพธ์ก็เกินคาดนะครับพอลูกค้าได้เห็นได้ลองจริงๆแล้วเนี่ยจากสินค้าเดิมที่อยู่ shelf ล่างๆก็เริ่มกระเถิบขึ้นมาเพราะเป็นสินค้าที่ขายดีขึ้นอันนี้คือถ้าของดีแต่ไม่สามารถทำให้คนได้เห็นได้ลองได้อย่างเงี้ยมันก็เท่านั้นใช่ป่ะมันก็ขายไม่ได้เนาะ